ทุกคนเขาน่ารักมากสามพี่น้อง เขามีกระเป๋าแบบที่ไม่ต้องเดินแล้วนะ ทั้งสองแสบ ดูความแสบของเขา อยู่สนามบินนะเนี่ยทุกคน ขี่กระเป๋ากันมาเลยจ้า ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะ <laughs> คือใดๆเนาะ แสบมากเล่นกันน่ารักอ่ะ แล้วทำไมต้องคุมโทน ทุกคนคนโก้เขาขิงเราหรือเปล่า เห็นไหมเขาขี่กระเป๋าอ่ะเขาขี่กระเป๋าไปปลายนะ ตอนที่ออกมาจากไอ้นี่เราอ่ะเขานั่งกระเป๋าไป แล้วทำไมไม่นั่งกระเป๋าตัวเอง คือแบบดูความแสบความทะเลนของพวกเขา คือแสบมากทั้งสามคนเลย คือไม่เดินจ้า ชั่วโมงนี้เหอะของใหม่ไง ตอนนี้คนโก้เขาก็ได้แล้วไง คนโก้พอดีพี่เขาเอาไปให้ที่สนามบิน เขาได้เป็นสีดำ คือน่ารักเนาะ ทั้งสามคนเลยน่ารักเสียดายโจไม่ได้ไปด้วย เอ็นดูน้อง น้องอยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยแหละ เขาน่ารักกันมากแสบ แต่คนโก้เนี่ยเขาขิงเรากระเป๋าตัวเองก็มีไปไปโอดิโอก็แบบอ้าวทำไมไม่นั่งกระเป๋าตัวเอง คือเดินไปนั่งกระเป๋าไปไปโอดิโอให้พี่เบสเข็นน่ะ คืออะไร ขิงกันแล้วหนึ่ง คือขิงทำไมก่อนพ่อ ไม่ต้องขิงก็ได้มะหืมแค่นี้ FC เขาก็แบบเนาะไม่ต้องขิงกันก็ได้จ้า คือขนาดอยู่ประเทศไทยยังขนาดนี้ทุกคน ไปเกาหลีแล้วจะขนาดไหน เอ็นดูไปไปโอดิโอพกมะขามไปเกาหลีด้วย <laughs> เอามะขามไปเกาหลีด้วยจ้า คือไปไปโอดิโอ คุณกลัวแบบไม่มีกิน โอ้ยแสบอ่ะทุกคนไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี ไม่รู้จะเอ็นดู FC หรือเอ็นดูสักสามแสบ เขาน่ารักกันมากอ่ะ น้องๆเขาน่ารักกันมากไปเที่ยวให้สนุกเนาะ
เอามะขามไปทำไม ขอไปกินไง ไปไปไปเอามะขามไปทำไมอ่ะ เอามะขามไปทำไม ขอไปกินไง
Import บักขามกับน้ำจิ้มน้ำเพชรครับ
มาแล้ว นี่ ยังรอ ไปนู่นแล้วอ่ะ เอา เอา โน้
นอนหนวด
This is Pirate Flight Taxi Run 3 to Singapore Airport. Attention please, all personal.
มา